นับถอยหลัง 22 มิถุนายน 2567 เตรียมพบกับพรายชุมชน เขมราฐพราย ที่ถนนคนเดินเขมราฐ ซึ่งเดือนมิถุนายนของทุกปีมีเทศกาลสำคัญของหลายประเทศทั่วโลก คือเทศกาลพราย การรวมตัวของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียม และแสดงจุดยืนทางเพศในสังคม ในปีนี้จังหวัดอุบลราชธานี โดยกลุ่มสรรสร้างสร้างสรรค์เมืองเขมราฐ ทีมผู้จัดงานพรายชุมชน ตั้งใจเตรียมจัดงานพรายชุมชน ในพื้นที่ถนนคนเดินเขมราฐ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่า เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะต้องแวะมา นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่จะได้เห็นว่าเขมราฐก็จัดงานพราย และคนในชุมชนก็มีส่วนร่วม ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งสีสันของที่นี่ ในเดือนแห่งความสุขทุกเดือนมิถุนายนที่จะจัดขึ้น โดยภายในงานจะมีการจัดขบวนพรายพาเลทกองยาวดนตรีอีสาน เดินผ่านถนนคนเดินเขมราฐ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าร่วมสนุกไปพร้อมๆกัน มีทั้งนักเรียนเยาวชน นางรำในชุมชน ร่วมกันฟ้อน เพื่อสร้างสีสันความสนุกให้กับพื้นที่ถนนคนเดิน อีกหนึ่งไฮไลท์ของถนนคนเดินเขมราฐ คือการรำของชาวบ้านในพื้นที่ ที่นักท่องเที่ยวมาแล้ว ต่างต้องเก็บภาพบรรยากาศกลับไปทุกครั้ง และความพิเศษของครั้งนี้ คือเปลี่ยนจากพื้นที่ถนน เป็นธงพรายหลากหลายสีปูยาว โดยชวนทุกคนมาร่วมรำและเต้นด้วยกัน ซึ่งจะทำให้บรรยากาศบนถนนมีความคลึกครื้น และมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิม อำเภอเขมราฐเป็นสถานที่ในต่างอำเภอที่เดียวในประเทศไทย ที่สามารถจัดงานพรายในเดือนแห่งความสุขนี้ได้เป็นปีที่ 3 และยังดึงคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ ให้ไปสู่พื้นที่พัฒนาไปยังความสากล เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มาเที่ยว เพราะถ้าพื้นที่ไหนมีธงสีรุ้งหรืองานพรายเกิดขึ้น พื้นที่นั้นคือพื้นที่ปลอดภัยของชุมชน ของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ และยังเป็นการแสดงพลังให้เห็นว่า ไม่ใช่แค่จังหวัดหรือเมืองใหญ่เท่านั้น ที่จัดงานพรายได้ ในต่างอำเภอเล็กๆ แบบนี้ก็สามารถจัดขึ้นได้ เพื่อสร้างความสำนึกความเท่าเทียม ให้เกิดขึ้นในสังคมได้เหมือนกัน แล้วพบกันที่ถนนคนเดินเขมราฐ